ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีชาว G Member ครับ
Gmember ครับ ครับ ไปมาก วันนี้ครับพวกเราครับ The Star
เดอะสตาร์หกค่ะเดอะสตาร์หก
และหก นะครับผมก็วันนี้รวมตัวกันมาให้กำลังใจนะครับผม
อ่ะ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มารับสมัคร The Star ในวันนี้ครับ
เอามารับสมัครมามาสมัครเดอะสตาร์
เอ้ยมาสมัคร The มาสมัคร The Star ในวันนี้
จะมาให้กำลังใจคนรับสมัครได้ไง
ใช่ใช่พูดผิดครับ
บรรยากาศก็คึกคืนแล้วก็คนเยอะเหมือนเดิมครับวันนี้คือข้างล่างนะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้อาจจะแบบว่า เอ๊ะ ไม่มีคนมาสมัครหรือเปล่า แต่ตามจริงเป็นภาพลวงตาครับ
อืม
ข้างล่างลงไปนะครับ
นี่เก้าโมงเช้าเลยนะครับ
ครับ ต้องต้องบอกว่าคนหรือว่ามดต้องบอกว่าคือแบบเยอะมากเยอะมาก
เยอะไป เยอะไป
ตื่นเต้นแทนนี่ครับ สังเกตจากอาการพี่ๆแต่ละคนก็คือพูดไทยไม่ซัดพูดถูกพูดผิดมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ คือจะบอกว่าแค่แค่เห็น ที่เขามารอสมัครเนี่ย
ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแทนแล้วเพราะว่าก็นึกถึงบรรยากาศของของเราปีที่แล้วที่ที่ได้มีโอกาสมาประกวดนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับแล้วก็แล้วก็อยากให้กำลังใจน้องๆทุกคนแล้วกันครับ
อยากจะขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือเราก็รู้เนาะว่าแบบว่าแต่ละคนคือที่มีความฝันเหมือนกับเราเป็นยังไงแบบว่ามีความแบบ คือมันก็ต้องใช้ความอดทนในหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆเราก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็อยากจะให้คำแนะนำว่าก็คืออยากให้เป็นตัวเองค่ะ ไม่มีอะไรมากเลยแค่เป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เข้าใจว่าทุกคนเนี่ยตื่นเต้นค่ะแล้วก็
อย่าเพิ่งครับ มีการแนะนำให้ทุกคนมาระบำหน้าท้องโชว์ไหมครับ
ไม่ใช่ก็คืออ่ะแนะนำค่ะแนะนำแนะนำแนะนำอย่าคือเรามาสมัครเนี่ยคือเราอย่าคาดหวังว่าเออเราจะได้หรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้ให้คิดว่าเออเรามาแสดงความสามารถมาใช้โอกาสของเราให้เต็มที่ใช่ แล้วก็ ใช่โชว์ออกมาให้หมดค่ะ แล้วก็ควบคุมความตื่นเต้นให้ดีๆ ใช่ทุกคนตื่นเต้นโอเคค่ะ ก็อยากให้ มีกำลังใจเยอะๆ พวกเรานี่ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ฉันจะไม่ท้อเพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้
วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ทุกคนนะครับผมให้ให้ความร่วมมือแล้วก็เหมือนกับว่า ให้กระแสตอบรับที่ดีกับ The Star นะครับที่มาสมัครกันเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ยังไงก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆครับครับแล้วอะไรออกมาให้หมดครับเอาความเป็นตัวเองออกมาให้หมดนะครับให้หลายๆคนได้เห็นว่าเราก็มีดีนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนเต็มที่กับวันนี้ครับผมสู้ๆครับ
จริงๆแล้วคืออยากจะบอกนะคะ บอกทุกคนว่าสิ่งสิ่งสำคัญที่สุดในการมาประกวดวันนี้นะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองนะคะให้ทุกคนเนี่ยเอาความที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ก็คือเหมือน ว่าคือกรรมการจะเลือกเราหรือเปล่าเนี่ยให้เราเนี่ยเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้วกรรมการก็จะเห็นเสน่ห์ในตัวเราเอง
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
เป็นคิวที่หนึ่งของวันด้วยก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็ ก็แต่มันต้องไปรับใบสมัครอีกทีหนึ่งค่ะ ก็หวังว่าจะโชคดีค่ะ มาจากกรุงเทพอะนะคะ วันนี้ก็มาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางอะก็น่าประมาณสักยังไม่หกโมงอะค่ะ ไม่รู้ความมั่นใจขนาดไหน แต่ว่าแรงใจเกินร้อยอย่างนี้ดีกว่าเออ เตรียมตัวมานานไหมอะค่ะก็ เรียกว่าก็เรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่ที่ ก็ดู คือประทับใจประทับใจเดอะสตาร์หกมากก็พอตั้งแต่ดูก็รู้สึกเริ่มซ้อมมาเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้ซ้อมหักโหมอะไรอะค่ะ
เพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวง
ครับมาจากบุรีรัมย์นะครับ ก็มาถึง ตึกแกรมมี่ก็ประมาณตีสองกว่าๆนะครับตื่นเต้นมากครับครับก็อยากลองดูครับ ว่าจะไปทางนี้ได้ไหมครับประมาณนี้ครับ เตรียมเพลงครับ ครับก็เตรียม เอกสารแล้วก็เพลงนะครับ ทุกอย่างที่พร้อมนะครับ มั่นใจนะครับก็เตรียมตัวมาเกินร้อยครับ
แม้ต่างความคิด ชีวิตก็ไม่
พอดีมีเพื่อนมาเนี่ยเลยมาด้วยกันค่ะ เพลงคนมารักของพี่ไอซ์ ศรัณยูค่ะเตรียมมาสามเพลงค่ะ
และฉันจะไม่ยอมแพ้จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมันจะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน
สวัสดีครับผมชื่อจีรวัฒน์โงนมณีนะครับมาจากจังหวัดนนทบุรีครับก็อายุสิบห้าปีวันนี้นะครับผมก็จะอย่างที่ได้เห็นนะครับผมแต่งตัวมาวันนี้เป็นชุดไทยๆครับผมก็จะมาแสดงเพลงพื้นบ้านลำตัดไทยครับเป็นเพลงฉ่อยกับเพลงลำตัดซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านประจำภาคกลางครับวันนี้ก็อยากจะมานำเสนอให้ท่านคณะกรรมการได้ชมกันครับ เชิญมาฟังเพลงฉ่อยกันสักหน่อยนะพี่ๆผมจะมาโชว์ของดีแบบไทยไทย ฮะเอชาเอชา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 น้อยแม่ เอ่ยว่ามาถึงซึ่งตึกแกรมมี่มองทางไหนก็มีคนมากมายมองซ้ายนะก็มีคนสวยหล่อผมก็คืออีกคนนะที่เป็นคนมีความฝันและตัวผมนั้นจะทำให้ได้ผมอยากเป็นดาวสุขสกาวบนนภาอยากเป็น the star on the sky ค่ะเอชาเอชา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 น้อยแม่ ขอบคุณครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวง
ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่มีความฝันเหมือนพวกเขา ประตูสู่วงการบันเทิงกำลังจะเปิดขึ้นอีกครั้ง The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี เจ็ด ภาคกลางเปิดรับสมัคร สาม วัน วันที่ หก วันที่ เจ็ด และวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ที่อาคาร GMM Grammy Place กรุงเทพ